Good morning สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะชวนทุกคนไปคาเฟ่กันดีกว่า แต่ว่าก่อนอื่นนะคะ เรามาแต่งหน้า get ready กันดีกว่าเนาะ และอย่างแรกที่เราใช้ในวันนี้นะคะ ก็คือ Gucci Serum de Beauté Fluid Primer ซึ่งตัวนี้นะคะมีส่วนผสมจาก Squalane ที่ช่วยในการบำรุงผิว ทำให้ผิวชุ่มชื้น และยังมีฟิล์ม Firming Agent นะคะ ที่ช่วยในการเคลือบผิวบางๆ ทำให้ Makeup ของเราเนี่ยติดทนนานมากยิ่งขึ้น เรียกได้ว่าเป็น all in one primer วันที่เรารีบๆเนี่ยใช้ตัวเดียวเนี่ยใช้ได้ทั้งบำรุง แล้วก็ Makeup ไปในตัว หลังจากที่เราเตรียมผิวเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาใช้ Gucci Cushion ซึ่งตัวนี้นะคะมี เอส พี เอฟ ถึง ยี่สิบสอง ที่ช่วยปกป้องแสงแดดได้ในระหว่างวัน และยังมี Moisturizing Complex ที่ช่วยทำให้ผิวชุ่มชื้นยาวนานถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และนอกจากนั้นก็ยังมี Black Rose Oil ที่ช่วยในการปกป้องผิวจากมลภาวะ และตัวเนื้อ cushion เขายังบางเบาและเกลี่ยง่ายมากๆ การปกปิดจะเป็น Light to Medium Coverage และเรามา finish look ของวันนี้ด้วย Gucci Press Powder ซึ่งจะบอกว่าแป้งตัวนี้นะคะ ที่ช่วยในการเบลอรูขุมขน แล้วก็ช่วยในการควบคุมความมัน เมื่อใช้ไปแล้วเนี่ยทำให้หน้าเราเนี่ยไม่มันระหว่างวัน แล้วก็นวลเนียน พร้อมที่จะออกคาเฟ่ได้แล้วค่ะ และเรามาพูดถึง packaging ของ Gucci Cushions กันหน่อยดีกว่าค่ จะบอกว่า packaging ของเขาเนี่ยน่ารักมากๆ และจะบอกว่าพัฟของเขาเนี่ยใช้ง่ายมากๆ โดยเฉพาะตรงบริเวณมุมเนี่ยสามารถเข้าบริเวณตรงซอกจมูก แล้วก็ตรงหัวตาได้อย่างง่ายดาย และอีกอย่างนะคะ เขาเนี่ยยังมี skin texture อยู่บริเวณฝา ทำให้เราเนี่ยสามารถเอาเนื้อรองพื้นเนี่ยมา warm ได้ และเวลา touch up บนผิวเนี่ยทำให้นั้นไม่หนาจนเกินไป ทำให้ผิวเนี่ยบางและสวยมากๆเลยค่ะ ต่อมาเป็น Gucci Press Powder จะบอกว่าแป้งตัวนี้นะคะ เป็นแป้งที่สามารถเติมได้ระหว่างวันโดยไม่เป็นคราบ และ packaging เขาก็น่ารักเช่นกัน ในวิดีโอนี้นะคะ เราแทบเรียกว่าไม่ได้ซับหน้าเลย เรา touch up ลงไปเลยนะคะ จะเห็นว่าไม่เป็นคราบเลยนั่นเองค่ะ และอย่างสุดท้ายที่เราจะพูดกันในวันนี้นะคะ ก็คือลิปตัวใหม่จาก Gucci Lip Glow and Care นั่นเองค่ะ จะบอกว่าตัวนี้นะคะมีสารสกัดจาก Hyaluronic Acid และยังมี Fruit Butter ที่ช่วยในการ Moisturizer ริมฝีปาก และสีของเขาเนี่ยชัดเจนมากๆ สามารถได้ใช้ได้ทั้งแก้มและปากเลยนั่นเองค่ะ